สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ มีการไม่เห็นน้องภูเงินอีกนะคะ ตอนนี้ ภูครับ สวัสดีครับ เด็กชายภูเงินมาสวัสดีนะครับ สวัสดียังไงลูกภู สวัสดีครับ ภูเงินครับ หาอะไรลูก จะเอาหมอนเหรอครับ เดินเดินเดินมาเล่นนะคะ อ๋อ ภูจะเอาหมอนเหรอครับ มีการเดินมาเล่นนะคะ อ๋อ จะมาเอาหมอน หมอนภูเองครับ ไม่มีใครเอาหมอนภูหรอกครับ อ่า ไปที่นอนตัวเองแล้ว ภูทำอะไรครับ โอ้ ที่นอนจะขาดแล้วลูก เด็กชายภูเงินครับ ผู้บ่าวดั้งโด่งครับ เบาได้เบาครับ เล่นเล่นนะคะ อยากเล่น อ่ะนอนลงไปเร็ว นอนลงเร็ว อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงครับ นอนลงครับ ช่วงกลางวันนี้เขา เขาไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะคะ เขาจะเล่น เล่น เล่นเอาซะมากกว่านะคะ เดินเล่นตามประสาเด็กน้อย อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ก็จะเดินมาหา ใช่ไหมภู อันนั้นผ้าห่มนะคะภู นุ่มไหมล่ะ ชอบไหมครับ ชอบมากเลยถ้าผ้าห่มนี้โอ้ยห่มให้พื้นไหนก็นอนนะคะ แต่อันนี้หนูไม่ได้ห่มให้เขาเดินมาเล่นนะคะ เดิน เดินมาเล่นเลย จะกินด้วยแหละตอนนี้ เด็กติดผ้าห่ม ไม่ติดคุณแม่แล้ว กินนมเสร็จเดินเดินมานี่เลยนะ ดูคุณแม่เขาก็หันหลังให้ หันหลังให้ลูก คุณแม่ใบเฟิร์น โอ้โห จะกินผ้าห่มแล้วครับ กินไม่ได้ครับพูเขาเอาไว้ห่ม เขาไม่ได้ให้กิน กินไม่ได้ บอกอร่อย อร่อย การกัดกัดผ้าห่มนะ จะกินผ้าห่ม ผ้าห่มก็ผึ่งไว้แดดนะคะ ที่นอน ที่นอนแล้วก็ผ้าห่มผึ่งไว้แดด ตากไว้แดดนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวให้น้องเล่นเสร็จหนูก็จะเอาไปไว้แดดให้นะคะ เอาไปฆ่าเชื้อ แต่ผ้าห่มผืนนี้ไม่ค่อยได้ห่มนะคะ ก็เลยเอามาให้น้องนอนห่มช่วงกลางวัน โอ้ หาวนอนนั่นนี่ โอ้ย ง่วงแล้วบ่ โอ้ยดูวิดูวีหูฟิบพับฟิบพับเลย สบายใจ ได้เล่นผ้าห่ม อย่าอือใส่ผ้าห่มเด้อ คุณพ่อยิ่งไม่อยู่ แบบสนุกมาก ผมสนุกมากเลยนะคะ ดูหูนะคะ หูวีไปวีมา สนุกมากครับ ผมได้เล่นผ้าห่ม โห ถ้ามีลูกบอลมีอะไรคงจะเล่นน่าดูนะคะ ทีนี้ช่วงกลางคืนไร้ผลไม้นะคะ เล่นกะละมัง กะละมังบุบกะละมังเบี้ยวหมดนะคะ เห็นตัวเล็กแบบนี้นี่ แรงไม่เล็กเลยนะคะ แรงเยอะ โอ้ย อร่อยไหมครับ ได้กินผ้าห่ม อร่อยเลยครับ โอ้ย ดูอารมณ์ดี อารมณ์ดีนะคะ ดูหูเขา ดูหูน้องภูเงิน อ่า เด็กน้อยสิบสองวัน น่าจะได้ประมาณสิบสองวันใช่ไหม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้เด็กน้อยสิบวัน เพิ่งได้สิบวัน น้องภูเงินเพิ่งได้สิบวันนะคะ เด็กน้อยสิบวัน เพราะว่าเกิดวันที่สาม ประมาณสิบวันนะคะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดวัน โอ้ ชอบใหญ่เลยบอภู อย่าฉี่เลอะใส่เด้อ อ่ะ เล่นเลยค่ะ เล่นเลยค่ะ ตามสบาย เดี๋ยวจะเอาไปพึ่งแดดไว้ให้ ถ้าเล่นเสร็จ <laughs> ดูทำ ดูทำ เด็กน้อยมีทำ มีทำด้วย มีปัญหากับผ้าห่มแล้ว อ้าว นอนทับไปเลยครับ โอ้โห ชนะแล้ว ภูบอก ภูชนะแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> นอนทับผ้าห่มแล้วนะคะ อ่า นี่แน่ นี่แน่ อยากดื้อใช่ไหมผ้าห่ม เดี๋ยวนอนทับเลย เออ ทับเลยครับ โอ้โห มีการแกล้งผ้าห่มด้วยนะคะ อ้าว ลุกขึ้นได้ไหมล่ะ <laughs> เอาลุก ลุกขึ้นให้ได้ เอา คนเก่งเร็ว ลุกขึ้นให้ได้ โอ้ ได้ไหม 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 โอ้ เก่ง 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 โอ้ย ภูเงินคนเก่ง นอนที่ต่ำแล้วลุกขึ้นเองได้ มีปัญหากับผ้าห่มนะคะ ตอนนี้ จะทำลายผ้าห่มแล้ว โดยการกัดกิน แล้วก็นอนทับ ใช่ไหมคะภู อ่ะนอนทับ เออ นี่แน่ <laughs> อ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลย โอ้โห ลุกขึ้นมา โอ้โห ลุกขึ้นได้ไหมล่ะภู อ่า ได้ครับ ผมเก่งแล้วครับ <laughs> ผมเก่งแล้วครับ ไปไหนครับ อ้าว วิ่งไปหาคุณแม่แล้ว ดูท่าวิ่ง โอ้ โดนหางคุณแม่ไปหนึ่งปั๊บเลยครับ ตอนนี้ คุณแม่ คุณแม่จะเตะเอาเด้อ ภูเอ้ย ทำไมซนจังเลย ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ